สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยร้อยลี้ครับเฮาชื่อชวนเชื่อหลีวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาที่แถวมีนบุรีนี่เองนะครับไม่ไกลและที่สำคัญครับ วันนี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเห็ดชนิดหนึ่งครับซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายมากแล้ววันนี้เรามาที่นี่ครับกฤษณะฟาร์มเห็ด วันนี้จะได้ดูนะครับว่ากว่าจะมาเป็นเห็ดเนี่ยนะครับเขามีวิธีการทำยังไงเพาะเชื้อยังไงนะครับวันนี้เราจะได้เห็นหมดเลยเขาไม่ห่วงวิชาและที่สำคัญราคาไม่แพงตามฟ้าเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับที่อยู่ข้างๆฟ้าครับคุณกฤษณะ จูจ้อย
ครับผม
เจ้าของกฤษณะฟาร์มเห็ด
ครับ
ต้องบอกว่ายังดูหนุ่มๆอยู่เลยอ่ะทำไมถึงแบบว่าเลือกมาทำ กิจการเพาะเห็ด
ก็ทีแรกผมก็ทำงานบริษัทปกติแต่ทีนี้ผมออกมามีญาติทำอยู่
อ่า อื
ผมเขาก็แนะนำแนะนำธุรกิจตัวนี้มา
ม ครับ
ผมก็
อยากลองว่างั้น
อยากลองอยากลอง <laughs> ครับ
อยากลองแต่ได้ข่าวมาว่าไออยากลองเนี่ยแปดปีแล้วที่ทำมานะครับงั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเรามาดูกันเลยว่ามาขอความรู้จากคุณกฤษณะด้วยนะครับว่า
ครับผม ครับ
เขาเพาะอะไรกันยังไงเริ่มต้นที่วัตถุดิบแรกๆเลยนะครับเราไปดูกันต้องถามว่านี่คืออะไรอะครับ
ครับ ตัวนี้มันเป็นขี้เลื่อยยางพาราครับของเราจะใช้ขี้เลื่อยยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ทำไมต้องเป็นยางพาราครับ
ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งเอ่อเห็ดจะนำอาหารไปใช้ไม่ได้เต็มที่ครับ
อ๋อหมายถึงเขาเรียกอะไรนะฮะการย่อยสลายเพราะเห็ดเนี่ยเขาต้องเดินเชื้อต้องอะไรด้วยใช่ไหม
การย่อยสลาย ครับ เพราะเห็ดเอ่อไม่ใช่พืชสีเขียวไม่มีคลอโรฟิลล์ที่ว่าสังเคราะห์แสงมาเป็นอาหารได้
คือเห็ดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพืชตระกูลเชื้อราอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเชื้อรามันมีหลายอย่างนะครับแต่อย่างเห็ดเนี่ยเขามีคุณประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งวิตามินมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ครับ
อันนี้คือ เห็นบอกว่า สั่งตรงมาจากทางใต้เลย
ครับที่เลือกจากจากทางใต้เลยครับนคร
โอ้โห
ครับ
เรามาแถวมินบุรีครับแต่ตัวขี้เลื่อยมาถึงจากทางใต้แล้ว
ครับ
พอเราได้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราใส่เชื้อเห็ดตั้งแต่ตรงนี้เลยไหมครับ
เอ่อตรงนี้เราจะเป็นพวกอาหารของเห็ดครับจะมีลำมีปูนยิปซัมมีดีเกลือ
อ
มีอาหารเสริมของเห็ดที่เราจะใส่ครับ
ื ม อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าแค่เอาขี้เลื่อยมาอัดอัดไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ของเราจะใส่อาหาร
ต้องมีอาหารด้วย
ต้องมีอาหารด้วยครับ
อ๋อแล้วเสร็จแล้วก็คือ พอผสมปุ๊บก็คือมาเข้าเครื่องนี้
ผสมปุ๊บก็คือเข้าเครื่องโม่
อ
พอเครื่องโม่ปุ๊บก็คือจะเข้าเครื่องเป็นตัวลำเลียงขึ้น
ืม อืมอืมคือถ้าเป็นในสมัยก่อนนี่คือเราต้องผสมมือเลยใช่ไหม
ครับ ต้องใช้มือทุบเลย
อุ้ยมือ
ต้องกรอกเอง
ทุบเลยเหรอครับ
ทุบเลยพี่ต้องกรอกและทุบเลยแต่ทีนี้ก็
อืม
จะเป็นเครื่องอัด จะทุ่นทุ่นค่าแรงคน
อืมอืมอืม อืม
ทุนระยะเวลาเครื่องอัดตัวนี้ ชั่วโมงหนึ่งจะทำได้ หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนครับ
โอ้ไป
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นคนก็วันหนึ่งได้แค่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อยก้อน
อ๋อเพราะฉะนั้นคือเอาง่ายๆว่าถ้าอยากจะมาซื้อก้อนเห็ดที่นี่เนี่ย
ครับ
มีพอแน่นอน
มีพอแน่นอนครับ
อ่ะเราไปดูกันเลยพอผสมเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็คือเข้าเครื่อง
ก็คือจะเข้าเข้าเข้าเครื่องลำเลียงก่อนตัวนี้
ลำเลียงอ๋อ
ลำเลียงเสร็จปุ๊บ
อันนี้คือผสมเสร็จแล้วลำเลียงเข้ามา
ผสมเสร็จแล้ว ครับผม
แล้วก็มานี่เลย
ครับผม แล้วก็เข้านี่เลยเข้าเครื่องอัด
อืม
ตัวอัดจะเป็นเป็นเป็นแกนอัด เราจะปรับระดับความแน่นแน่นของก้อนได้จะเอาน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
คือคือก้อนที่นี่จะจะได้มาตรฐานทุกก้อน
คือแน่นแน่นมากก็ไม่ใช่ว่าดีใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ว่าดีครับถ้าแน่นมากเชื้อก็จะเดินช้า
อ่าฮะ อ๋อ
คือก้อนทุกก้อนจะต้องมีความพอดีครับ
อืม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 
ถ้าหลวมไปก็อายุก้อนจะอยู่ได้น้อย
อืม คือให้มีเครื่องจักรยังไงซะก็ยังต้องพึ่งแรงคนเนาะ
ครับต้องพึ่งแรงคน
เพราะยังไงซะคนก็ยังละเอียดกว่าเนาะ
ใช่
อ่ะไปดูกันต่อเลย
ครับ
นะครับ เห็นไหมสุดท้ายก็ยังต้องพึ่งแรงคนนะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
อันนี้คือหลังจากที่ได้ อัดลงมาแล้ว
ครับอันนี้อัดเข้าถุงเรียบร้อยแล้วก็คือขั้นตอนต่อไปคือการใส่จุกปิดฝาพร้อมที่จะขึ้นนึ่งครับ
อ๋อนี่คือต้องมาใส่จุก
ครับใส่จุก
โทษนะครับขออนุญาต
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือส่วนที่เห็ดมันจะออกมาหรือว่าจริงๆแล้วถึงเวลาเราเอาออก
คือถึงเวลานี้เราออก
อ๋อ
ครับ
อ๋ออันนี้คือ control แค่แบบว่าให้ให้ให้มันอยู่
อันนี้คือฝาปิดตอนขึ้นนึ่งเพื่อกันความชื้นครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
คืออ้าวไม่ใช่ว่าอัดใส่อย่างนี้แล้วฟ้าไปปลูกได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคขอลองทำหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่า
ได้ครับเชิญเลยพี่ได้เลยครับ
น้องเขาทุบเห็นทุบกันปักปักปักเลยอะ ไหนๆมาถึงที่นี่แล้ว
ก็ ครับ
ลองกันเลย อันนี้แค่สาธิตนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็
ใครได้ก้อนนี้ไปก็แจ็คพอตอ่ะ
<laughs> อัดเผื่อจะอัดจะออกทะลุอะไรก็ได้ ดึงแล้วดึงพับลงมา
ดังนั้นคนที่มาทำในตรงนี้นี่คือแบบว่า
ต้องเป็นงานนะครับ
จริงๆแล้ว ถ้าคนที่อยากจะมีอาชีพเนี้ยครับ
ครับ
มันใช้เงินลงทุนสูงไหม
ถ้าว่าเปิดดอกก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าธุรกิจการทำก้อนก็จะค่อนข้างสูงจะหนักพวกเครื่องนะครับ
อื ม แล้วอย่างไอ้ก้อนพวกเนี้ยครับ
ครับ
มัน ใช้ได้นานไหมหลังจากที่ เราหยอดเชื้อไปแล้ว
เก็บดอก
เก็บดอกล็อตแรกออกแล้ว
คือการก้อนเชื้อจะอยู่ได้นานไม่นานขึ้นอยู่กับว่าเราเราเก็บดอกครับถ้าเราเราเก็บดอกใหญ่ๆบานๆเขาก็จะกินอาหารจากก้อนเยอะแต่ถ้าเราเก็บดอกเล็ก
อืม อ๋อ
กำลังกำลังทำเงี้ยฮะเขาก็จะทานอาหารจากก้อนน้อย
อ๋อก็คือถ้าดอกใหญ่เนี่ยแสดงว่าเขาดึงสารอาหารอะไรในก้อนมาเยอะ
ใช่ ครับผมใช่
แต่ถ้าเราดึงดอกเล็กๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ดึงมาเยอะเพราะนั้นก็จะมีเชื้อให้ดอกต่อๆไปเพิ่มอีก
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่
อืม เออแล้วอย่างในสมัยก่อนที่ถ้าไม่ใช้แบบนี้นี่เขาเพาะกันยังไงอะครับ
คือสสมัยก่อนนะฮะก็จะเป็นอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นหูหนูก็คือจะเป็นแบบ ลักษณะใช้สว่านเจาะรูแล้วก็หยอดหยอดเชื้อ
เจาะกับอะไรอะไม้เหรอ
เอ่อเจาะกับไม้ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผมใช่
อ๋อเป็นท่อนไม้แล้วไปเจาะเจาะเราเชื้อไปหยอด
ใช่ครับผม
อ๋อนั่นคือในสมัยก่อนอ่ะเรามาดูกันเลยครับหลังจากที่ได้เรียบร้อยแล้วก็คือเอามาใส่ เขาเรียกอะไรนะครับเตานึ่ง
เอ่อเตานึ่งครับ
อันนี้คือฝีมือคนไทยด้วย
อันนี้ไทยประดิษฐ์เหรอครับผม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือดูแล้วรู้เลยว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับ
นะเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ครับ
แล้วเป็นฝีมือ